สิ่งแรกเลยนะครับคือคิดให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่ได้คิดให้ชาวบ้านเนี่ยทำแล้วมีความสุข
กิจกรรมดีมากเลยค่ะน่า จะมาอีกอะค่ะก็คือนี่
อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อ อย่า สลามอะลัยกุมทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยว งานหน้ามัสยิดบ้านบนนะครับนี่เขาจะจัดทุกวันอาทิตย์เวลาหลังอัสรีไปจนถึง2 ทุ่มเดี๋ยวไปดูกันเลยนี่ นะครับ
มัสยิดบ้านบน
มัส แนวคิดในการเปิดตลาดหน้ามัสยิดเนี่ย
สิ่งแรกเลยนะครับคือคิดให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่ได้คิดให้ชาวบ้านเนี่ยทำแล้วมีความสุขการค้าขายเป็นสิ่งที่อิสลามสนับสนุนเราก็สนับสนุนให้พี่น้องเนี่ยได้ค้าขายพร้อมกันนั้นเนี่ยให้พี่น้องเนี่ยได้ออกมาพบกันครับในวันที่เราจัดตลาดเพื่อที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้มา พูดคุยพบปะแลกเปลี่ยน ข้าวสารกันมั่งทำสุขๆกันมั่งที่ตลาดนี่จะเป็นไปด้วยรอยยิ้มครับ
ทางมัสยิดในนี้เขาก็จัดให้มีวันนัดทุกอาทิตย์
ครับ
ของวันเย็นๆประมาณสัก4 โมงถึง หลังอิชาประมาณ2 ทุ่มนะ เพื่อให้คนในชุมชนนี้มีรายได้
ครับ
เฉพาะเป็นอาหารฮาลาลไง
อาหารนั่น เดี๋ยวเห็นมีกิจกรรมเด็กๆกันนี่คือ
ให้เด็กๆมีกิจกรรมอย่างเช่นว่า
อ๋อ
เด็กๆของโรงเรียนตาริกาที่เก้าเซงอะไรแบบนี้มาแสดงออกมาอ่านหนังสือมั่งอะไรมั่ง
อ๋อมาแสดงออก อ๋อ
ก่อนที่เราจะเป็นตลาดนี่ครับคือเราต้องมีการประชุมกรรมการมัสยิดแล้วก็แม่ค้าที่เกี่ยวข้องคือเป็นแต่ตลาดนี้คือเป็นตลาดแต่5 ล้านครับผมที่ตอนนี้ทำมาประมาณ2 ปีเกือบ3 ปีแล้วครับผม
การทำตรงนี้เผื่อจะแก้ปัญหาได้มั้ง
คือหนึ่งเราให้คนในหมู่บ้านเราเนี่ยมีรายได้เสริมขึ้นมาสองเสริมต้นการท่องเที่ยวคือให้คนรู้จักว่าเนี่ยคือตลาดมุสลิมคนในหมู่บ้านเราเนี่ยมีความร่วมมือรวมใจกันในการทำมาค้าขายแล้วคือได้มีงานทำในการค้าขายครับผม
พอถึงตลาดฮาลาลฟู้ดเนี่ยมันมีผลสื่อมังกับมุสลิม
หนึ่งเราต้องระมัดระวังหนึ่งเรื่องแสดงของนักเรียนนะครับผมกับมัสยิดเนี่ยครับคือมันเป็นการละเอียดอ่อนก็ศาสนาครับผม
เรื่องการแสดง อ๋อ เป็นการสร้างความเข้าใจในเรื่องของศาสนาให้กับคนวัฒนธรรมอื่นได้เข้าใจด้วย
ใช่ ใช่ คนเนี่ย ใช่ครับผม
ในมุสลิมเองด้วย
ใช่ครับผม
จะได้เข้าใจว่า
ครับครับ
จริงๆแล้วมัสยิด ไม่ได้ทำหน้าที่เรื่องของการให้คนมายั่งอย่างเดียวแต่ว่ามัสยิดมีบทบาทในทุกเรื่องในเรื่องของสังคมเรื่องของเศรษฐกิจอย่างไร
ใช่ครับส่งเสริมตลาดใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ
หลังจากที่ทำกิจกรรมเปิดตลาดมานี่สร้างความเข้าใจให้กับคนต่างศาสนิกเกี่ยวกับอิสลามได้
หลังจากเราจัดตลาดเนี่ยนะครับสิ่งที่ได้เลยก็คือหนึ่งความสุขของคนตัวไปที่มานะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยก็ทำให้พี่น้องที่ว่า
ความสุขของคน
มาจ่ายตลาดเนี่ยซึ่งไม่ใช่เป็นคนมุสลิมนะครับก็ได้เข้าใจถึงวิถีมุสลิม และทำให้ เราเนี่ยสามารถที่จะเผยแผ่อาหารฮาลาลได้เพราะเราต้องการให้บ้านบนเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของอาหารฮาลาลและก็จุดที่มาละหมาด มุสลิมเรานะครับสองอย่างที่มีความสำคัญเวลาท่องเที่ยวหนึ่งต้องมีที่ละหมาด สองต้องมีที่กิน เพราะฉะนั้นบ้านบนเนี่ยจึงเป็นที่ที่ตอบโจทย์ ในสิ่งเหล่านี้ และบ้านบนนะครับก็มี อาหารฮาลาลที่ไว้บริการพี่น้องเพราะว่าเราถือว่าอาหารฮาลาลเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นที่พี่น้องจะต้องกิน พอมาที่นี่นี่แน่นอนหนึ่งได้ละหมาด สองได้กินอาหารฮาลาลและก็สาม ได้เห็นวิถีของมุสลิมว่ามุสลิมเนี่ยอยู่กันด้วยความรักและก็มีอาหารที่สะอาดมีอาหารที่ดี ไหวคอยบริการชาวโลกครับ
วันนี้กิจกรรมที่ฮาลาลเนี่ย
ใช่ครับเรื่องฮาลาลเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นครับคือทุกอย่างที่เราทำเนี่ย เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดหมายถึงว่าถ้าหากว่าเขาบังเขาอาซานเนี่ยทุกอย่างจะต้องหยุด อันนี้คือสิ่งที่เราทำได้แล้ว นะครับเมื่อใดที่มีเสียงอาซานเกิดขึ้น กิจกรรมอื่นๆจะต้องหยุดเช่นว่าเด็กกำลังรำอยู่เนี่ยขึ้นรำปั๊บว่านี่อัลลอฮ์บัดเด็กก็ต้องหยุดแล้วไปรำไหมทุกคนก็จะมองว่าอ๋อใส่ต้องหยุด หยุดเพราะว่าต้องอาซานก่อน นะครับจะทำให้เขาเข้าใจว่าเขาก็ให้ความสำคัญกับเสียงอาซาน เป็นการเผยแผ่ให้รู้ว่าเสียงอาซานเนี่ย เป็นเสียงที่มีประสิทธิภาพ ไปสู่การภักดีต่ออัลลอฮ์เพราะฉะนั้นจะต้องฟัง และก็จะต้องหยุดกิจกรรมอื่น
เดี๋ยวก็ไปรวมละหมาด
ครับ
บาทสุดท้ายค่ะ
เด็กๆมาไหม เด็กๆนี่ต้องให้มานี่คือ กิจกรรมที่เราทำในวันนี้นะครับเป็นเรื่องจริงของชีวิต เด็กก็ได้หลุดออกจากจอหน้าจอโทรศัพท์เด็กได้มานั่งเล่น มีการวาดรูปนะครับแล้วก็มีการใช้สมาธิกับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเมคหรือว่าเราทำขึ้นมาแต่มันคือสิ่งจริงที่เกิดขึ้นมาเที่ยวตลาดเด็กก็ได้รู้กับชีวิตจริงแต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยอีนั่งอยู่กับโทรศัพท์แต่เขามาที่เนี่ยเขาได้เล่นมาเก็บ มาคุ้ม และถึงนี้ก็ได้ระบายสีนะครับทำให้เขามีสมาธิที่มากขึ้นตลาดเนี่ย จุดมุ่งหมายหลักของเราเลยก็คือต้องการให้เด็กหรือคนในมาเนี่ยมีความสุขผู้ปกครองอาจจะมาถึงส่งเด็กให้นั่งเล่นนั่งวาดสักแป๊บกลับไปซื้อของเสร็จแล้วก็ซื้อมาถึงก็มากินเสร็จแล้วมานั่งกินกับเด็ก นะครับผมว่าเวลาเพียงนิดเดียวแต่มันก็เป็นความสุขที่จริงกันครับ
มาทั้งครอบครัว
มี เห็นมันเป็นบางดีมีลานกิจกรรมเด็กเล่นมานี่
กิจกรรมดีมากเลยค่ะน่า จะมาอีกอะค่ะก็คือนี่มาครั้งแรกประทับใจค่ะ
อ๋อเมื่อครั้งแรกอ๋อ
ของกินก็เยอะแล้วก็กิ กิจกรรมก็เยอะค่ะ
กิจกรรมเยอะ
เด็กชอบ เด็กชอบ เด็กการเล่นในนี้ครั้งแรกก็ลงได้เล่นเป็นแล้ว
อ๋อ เด็กจะได้คิดไปด้วย
ค่ะ ระบายสีอันนั้นแหละเดี๋ยวมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
อ๋อ เก่งมากเลยเก่งเอาเดินมาเดิน
โอ้ย บ้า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 โอ้ย มันไม่ชอบ เห็นรูปสบายดีไหม
อ๋อ
อะไรไอ้บ้า
Do I try? Why do I try?